บ้าไปแล้ว แกเอ้ย ใครไม่ได้มาเป็นฉันน่ะ จะไม่เข้าใจหรอก ว่าความสุขอะในการเห็นหน้าบุคคลท่านเนี้ย มันมีความสุขขนาดไหน ทำไมเขาเท่จังวะ โคตรเป็นคนมีสไตล์เลยอะ ขอบคุณนะที่เกิดมาบนโลกใบนี้ อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการก็คนมันรักอ่ะ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่เราจะมาแกะ สองอัลบั้มนี้กัน จริงๆมันคืออัลบั้มเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเขาทำสองแบบขึ้นมาเนาะ เป็นอัลบั้ม Be Yourself ของ พี่ เจ บี นั่นเองนะคะ ก็คือจริงๆแล้วความตั้งใจเนี่ย เฟิร์นอะ pre-order ไว้แล้ว มันก็ยังไม่ได้ใช่ไหม ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ไปเกาหลีมา ก็เลยไปซื้อบั้มที่ช็อปของที่เกาหลีเลย ตามจริงตั้งใจว่าจะซื้อแล้วก็แกะ unbox ให้ที่ดูที่นู่นใช่ไหม เผอิญว่า พออยู่ที่นู่นเนี่ยมันก็มีความวุ่นวงวุ่นวายอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ประกอบกับโทรศัพท์มือถือหายด้วย เสียดายนะ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีทั้งคลิปคอนเสิร์ตพี่ เจ บี แบบเต็มรูปแบบเลย แล้วก็มีทั้งคลิปที่เฟิร์นเนี่ยแอบไปปิกนิกริมแม่น้ำฮันมาด้วยนะคะ ก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้ iCloud ในการกู้คืนกลับมาได้เลย ก็ อืม ก็เศร้าพอสมควรแหละ แต่ว่าแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็น่าจะไม่ได้ความคืบหน้า น่าจะไปแล้วไปเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็นิมิตหมายอันดีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดแกะอัลบั้มให้ดูว่าสองอัลบั้มนี้เนี่ยข้างในจะเป็นยังไง หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดให้ดู มีสองสีด้วยกันนะคะ สีส้มแล้วก็สีเทาแบบนี้นะคะ ฟอนต์ด้านหน้าก็เขียนไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็แอบบอกอีกนิดนึง หลายๆคนก็คงรู้แล้วเนาะว่าฉันน่ะแต้มบุญดีในระดับนิดนึง คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อบั้มใช่ไหม เราจะมีสิทธิ์กดตู้แล้วก็สุ่มการ์ด ซึ่งการ์ดที่ได้ก็จะเป็นการ์ดแข็งๆใช่ไหม แต่ว่าฉันน่ะ สุ่มการ์ดได้ลายเซ็นเธอ เธอเห็นไหม ฉันได้ลายเซ็นจ้า ไม่รู้ถ้าใครได้เห็นในคลิปพอฉันเปิดมาฉันก็ นึกว่าไอ้การ์ดแบบนี้มันมีลายเซ็นทุกใบเว้ย ปรากฏว่าฉันน่ะซื้อสองบั้มแล้วฉันก็ได้กดสองครั้งใช่ไหม ฉันได้สองใบใช่ปะ ก็ปรากฏว่าอ้าวอีกอันนึงมันมี อีกอันนึงมันไม่มี แต่อีกอันที่มีอ่ะ มานั่งพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูแล้วแก มันเป็นปากกาเว้ย แสดงว่าเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบพิมพ์อ่ะ มันไม่ได้เป็นการ์ดแบบแบบลายเซ็นที่พิมพ์มา มันเป็นที่เขา คือพี่เจบีเซ็นเว้ย เออ ฉันแบบ thank you thank you very much ดีใจมากเลยอ่ะ แล้วก็ในคอนเสิร์ตนะ ที่เราไปดูกันอ่ะ ใครที่ซื้อ วี ไอ พี อ่ะ ก็จะได้ลายเซ็นด้วย แบบนี้ ลายเซ็นจริงๆเลยอะลายเซ็นแบบที่ คือเขาแจกเยอะมากเลยนะมันหลายคนมากแบบหลายร้อยคนแบบสามสี่ร้อยคนอะ แล้วก็แจกคนละสองใบใช่ปะแกเขาเซ็นสดๆเลยอะคือมันเป็นลายเซ็นจริงๆอะ อ่ะอ่ะอันนี้แอคนึงนะอันนี้แอคนึงนะมีแบบนี้อีก นี่เห็นไหมเห็นชัดๆไหม เห็นชัดๆไหมแก เขาเซ็นเธอ เนี่ยเนี่ยรูปๆดูอ่ะยังเป็นแบบได้ texture ของความปากกาเซ็นอยู่เลยอ่ะเธอฉันก็ไม่กล้าลูบมากกลัวแบบมันลบเลือนเนี่ยแกเขาเซ็นจริงๆเพราะว่ามันไม่เหมือนกันแกดูดิ แกดูดิอะ เนี่ยสองอันมันไม่เหมือนกันเว้ยเห็นว่าแกดูองศาของนี่เขาเซ็นสดแกทำไมเขาน่ารักงี้วะ ฉันอยากให้คนมารักเขาเยอะๆอ่ะฉันอยากให้เวลาเขาจัดคอนอ่ะซึ่งเขาจัดคอนถี่อยู่แล้วอะแทบจะถี่สุดเลย ฉันอยากให้คนมาดูเขาเยอะๆอืม บัตรโซเอาสามรอบฉันดีใจแทนเขามากเลยนะนี่ฉันพูดไปฉันก็น้ำตาคลอ แบบ ทุกคนรอคอยให้เขาแบบมาเล่นคอนเสิร์ตจริงๆอะอ่ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่มีลายเซ็นนะคะ เนาะ แก เป็นกำลังใจให้เขากันเยอะๆนะบุคคลท่านเนี้ย คอนเสิร์ตเขาแต่ละอันอะฉันว่าเขาตั้งใจทำมากๆเลยแหละอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าด้านในนี้นะคะมีอะไรเอาสีสีไหนดีก่อน สีส้มแล้วกันอ่ะสีส้มก่อนกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องแบบ ไม่ได้แบบคงทนถาวรอะไรเท่าไหร่นะ แต่ฉันก็พยายามจะใส่กระเป๋าเดินทางออกมาให้ได้ดีที่สุดอะแบบพยายามแบบห่อด้วย เสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าขนแบบเวลาแบบบุบเบิบอะไรมันจะได้ไม่เยอะแต่มันก็มีบุบบ้างแหละเอาจริงๆอะแต่ว่ามันก็ เราว่ามันอาจจะเป็นเสน่ห์ของอัลบั้มนี้ก็ได้นะเพราะว่าคอนเซปต์อะมันจะ feel แบบเหมือนเป็นเทปอะเหมือนเป็นแบบคอนเซปต์แบบเป็นอะไรที่มันแบบว่าย้อนยุคอะเออ ก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะตั้งใจให้มันเป็นแบบประมาณนี้อะไรเงี้ยโอ้เปิดมา ด้านในนะคะก็เวลาเปิดก็คือจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมปึ้มด้านในก็จะเป็นเหมือนกล่องข้างในก็หนึ่งเลยที่เห็นอันแรกก็คืออัลบั้มซีดีแบบนี้นะคะซึ่ง ไม่มีเครื่องเล่นซีดีจ้ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวนี้ซีดีเขาไม่ได้มีไว้เปิดฟังอยู่แล้วเขาก็มีไว้ดูอยู่แล้วเนาะนอกจากนี้อันที่สองที่เราเห็นเลยก็คือสติกเกอร์แบบนี้นะคะสติกเกอร์แบบนี้ก็จะมีรูป เป็นสติกเกอร์แบบรูป พี เจ บี มีสติกเกอร์อะไรที่มันเป็นแบบคอนเซปต์อัลบั้มของเขานะ แล้วก็ ไอ ดี Picture รูปถ่ายหน้าตรง เธอ คุณเขา นักเรียน high school คุณเขานักเรียน high school เธอ หัวใจฉันก็มีแค่นี้แหละอ่ะแล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็น photobook ไหม photobook ใช่ photo photobook มาดูกันข้างในก็จะเป็นรูป คุณเขาแบบนี้นะคะ โอ้ยกระดาษหอมๆนี่โอ้ย เรารู้สึกว่า feel อัลบั้มนี้มันเป็นแบบผู้ชายที่แบบจับต้องได้ ดูเป็นแบบพ่อหนุ่ม high school อะไรอย่างเงี้ย เพลงคอนเซปต์เขาก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนแบบ feel แบบ Stranger Things อะ Black Bomb Black Bomb โดนนะ มีความเป็น high school แบบเมืองนอกอะเออ รู้สึกอย่างนั้นนะ มีความแบบแบบเปิดเทปฟังย้อนยุคไปช่วงแบบ eighties อะไรแบบเนี้ย เชื่อป่ะไม่กล้ามองหน้าเขาใกล้ๆจริงๆนะ มันไม่ได้ว่ะ ไม่ไม่รู้อ่ะ มันเนี่ยมัน อืม ด้านหลังๆก็จะเป็นพวกเพลงต่างๆเนาะ มีเนื้อร้อง มีอะไร เพราะรู้สึกว่าจะมีหกเพลงป่ะ เออ มีหกเพลง มี Go Up มี Break It Down มี Living มี The Way We Are Fountain of Youth Holiday ไม่ใช่ Holiday นะ Holiday เออ Executive Producer Jennie Kim Producer Deb อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันมันมีการ์ดด้วย ท้ายสุดน่าจะเป็นโปสเตอร์ใบใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นรูปอะไร อ่ะ นี่ก่อน เอานี่ก่อน แกฉันก็ไปเกาหลีหลายรอบนะ คือผู้ชายเกาหลีอ่ะ หน้าก็จะดูออกเลยใช่ไหมว่าแบบมึงเกาหลีแน่นอนนะ สมมติว่าเราเดินสวนอ่ะ รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้คือเกาหลี คือคนเกาหลี แบ็คบอม กัดเหรอ ไปเลย เรารู้เลยว่าผู้ชายคนนี้คือคนเกาหลีแน่นอน แต่ว่า หน้าแบบ หน้าแบบ เจ บี อ่ะ ไม่มีนะ คือไม่ได้เป็นหน้าที่เราหาได้ทั่วไปตามแบบคังนำตามแบบฮงแดอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่อ่ะ เออ ไม่ได้หาง่ายนะหน้าแบบเนี้ย ก็จะเป็นโปสเตอร์ใหญ่ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังไม่มีอะไรนะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนธีมอัลบั้มมีลูกรักบี้ ด้านหน้าก็จะมีนี่มีคุณเขายืนอยู่ขวามือแบบนี้นะคะ ข้างหลังมีอิมแจบอมด้วยไม่รู้ลายมือตัวเองหรือเปล่านะ มาดูการ์ดกันดีกว่า สีส้มได้การ์ดอะไร การ์ดแบบแข็งๆอะแต่ว่าด้านหลังไม่เหมือนกัน อ่ะ อันแรกด้านนี้นะคะ อ่ะ กล้องอะพยายามจะโฟกัสลูกตาใช่ป่ะ แต่ลูกตาก็มีให้โฟกัสมากนักล่ะ อ่ะ อีกรูปหนึ่งอันนี้หล่อมากเลยอะ บ้าไปแล้ว อันนี้อะไร I got your back สติ๊กเกอร์มั้ง น่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะ I got your back I got your back ไม่รู้เหมือนกัน นี่คืออะไร ส่วนนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นโพลารอยด์ป่ะ เป็นเหมือน feel โพลารอยด์แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นลายเซ็นแต่เป็นลายเซ็นพิมพ์ อ่ะ หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ประมาณนี้หนึ่งกล่องสำหรับกล่องส้มนะคะ แกเอ้ย ใครไม่ได้มาเป็นชั้นน่ะ จะไม่เข้าใจหรอก ว่าความสุขอะในการเห็นหน้าบุคคลท่านเนี้ย มันมีความสุขขนาดไหน มาดู สีเทากันดีกว่า อ่า นี่ ดูสีเทากันนะ เก็บก่อนนักบอมแม่งชอบกัด กัดแล้วตีเลยนะ นักบอมมากัดนะลูก หืมอ่ะ น่าจะเหมือนกันก็คือเปิดข้างหน้า ฉันจะทำขาดไหมเนี่ย เปิดดีๆก่อน ด้านข้างก็จะเขียนไว้ด้วยนะคะว่า เจ บี The Second Album อี พี Be Yourself นะ อัลบั้มนี้ชื่อว่า Be Yourself นะคะ มา ข้างในเป็นสีดำ เมื่อกี้นี้เป็นสีส้ม เป็นสีสีใช่ไหม อันนี้จะเป็นสีดำเลย แล้วก็เปิดมาสิ่งแรกที่ได้เห็นก็คือ ซี ดี ก่อน นี่แบบนี้ ซี ดี แบบนี้นะคะ เขาจะมีที่ใส่เป็นกระดาษใส่ไว้ให้เลยนะ ส่วนใหญ่หลักๆแล้วในอัลบั้มนี้ก็จะเป็นกระดาษนะ โอ้เธอ สติกเกอร์แต่ไม่เหมือนกัน สติกเกอร์สีดำจะเป็นแบบนี้จ้ะเธอ เธอ โอ้ยตายแล้ว เธอ ตาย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 ยังเขียด อ่ะโฟกัสไหมโฟกัสหน่อยเถอะพ่อ โอ้ยตายอย่างเขียด โอ้ตายอย่างเขียดตายอย่างเขียดจริงๆ เอาอะไรมาไม่ตายล่ะ ตายเถอะ ตายกันเถอะ อันนี้ Puzzle Photo เราว่ามันน่าจะเป็นแบบจิ๊กซอว์ป่ะ เหมือนมันแกะได้อะมันสามารถที่จะแบบแกะเป็นแผ่นๆแล้วมาต่อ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 กลายเป็นจิ๊กซอว์ได้อะตั้งแต่ไม่แกะอะ ไม่แกะ มันเป็นรูปพี่เจบีนั่งบนมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์เลยแหละ มีโลโก้ฮาร์เลย์อยู่ ตรงนี้นะเธอ ทำไมเขาเท่จังวะ โคตรเป็นคนมีสไตล์เลยอะ photo album ก็ไม่เหมือนกัน photo album ข้างในสีสีส้มกับสีดำไม่เหมือนกัน เราแอบชอบสีดำมากกว่าว่ะ โอ้โห ตายไปดิ ตายไปดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ ตายไปดิ เบอร์เลยหน้ากูเบอร์เลย ตาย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  อยู่ไม่ได้แล้ว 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 หล่อทุกรูปไม่ได้ว่าอวยเมนนะอะไรดีก็ว่าดีคือถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าแนะนำนะเฟิร์นไม่รู้อ่ะอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็ได้จริงๆแล้วควรจะมีสองปกแหละเพราะว่าสีส้มกับสีดำมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามเฟิร์นว่าเฟิร์นชอบอันไหนมากกว่ากันชอบสีดำเขารู้สึกว่าเขาเท่มากเขาเท่ไปอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นโปสเตอร์เหมือนเดิม วายตายแล้วครับสั่งปลาครับได้ปลาดุกคลองเตยอ่ะวายตายแล้วครับสั่งปลาครับได้ปลาดุกคลองเตย โอเค พ่อคุณเอ้ย ขอบคุณนะที่เกิดมาบนโลกใบนี้ อ่ะ การ์ด มาดูการ์ดกันดีกว่า อ่ะ อันนี้ก่อนดู อันนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเทียบให้ดู อ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เอาออกมาจากกล่อง อันนั้นมันน่าจะเป็นสีส้มๆป่ะ เออ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้ Be all you can be Be all you can be อ่ะ มันน่าจะเป็นแบบ มันเห็นยากมากเลยอ่ะ มันสีขาว แล้วมันก็ยังเขียนเป็นสีขาว อ่ะ เห็นไหม อ่ะ อ่ะ อันนี้อ่ะ Be all you can be ไม่ใช่ your นะ you can be มันน่าจะเป็นเหมือนแบบการ์ดอวยพร แบบเป็นการ์ดแบบการ์ดนำโชคอะไรอย่างเงี้ยป่ะ อ่ะ มาดูการ์ดกัน อืม การ์ดที่ฉันได้เธอ นี่จ้ะ อ่ะ กับอัลบั้มเมื่อกี้นี้ กับอัลบั้มเมื่อกี้นี้ อันนี้ ส่วนใหญ่เขาจะให้อย่างละสองเนาะ อันนี้นะ บวกกับการ์ดลายเซ็นที่ฉันมี เอ้ยแต่การ์ดลายเซ็นอันเนี้ย การ์ดอันเนี้ยมันจะเหมือนการ์ดทั่วไปปะ แต่ไอ้การ์ดอันเนี้ย มันเป็นแข็งนะเธอ การ์ดที่ที่ฉันกดสุ่มตู้มาได้อะ มันเป็นการ์ดแข็งนะ แบบนี้นะ เออ มันแข็งอะอันเนี้ย แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบ คือถ้าหักก็หักเลยอะ คือถ้ามันหักมันก็เป็นกระดาษอ่อนๆอะ เออ แต่อันเนี้ยคือมันเป็นแบบแข็งอยู่ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคอนก็เดี๋ยวจะพยายามเอารูปที่ลง ไอ จี Story มาประมวลภาพให้ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันสำหรับคอนพี่ เจ บี ที่ไปดูมาล่าสุด เพราะว่าใน ไอ จี Story ก็ค่อนข้างถ่ายไว้เยอะพอสมควรเลยล่ะ ถ่ายไว้แบบเกือบแต่ละเพลงแต่ละเพลงก็เกือบจบเพลงเหมือนกัน ก็เสียดายฟุตเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็ถ่ายไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าก็ในเมื่อมือถือมันหายไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็คงเป็นความสะเพร่าของเราเองแหละที่เก็บมือถือไม่ดีเนาะ ก็ขออภัยแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการทำคลิปเปิดอัลบั้ม Be Yourself นะคะของพี่ เจ บี นะคะ กับรายการก็คนมันรักอ่ะนะคะ อี พี นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องพัดก่อนด้วยกันแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการเฟิร์นโนโอมากาเสะด้วยนะ อย่าลืมด้วยนะ เพราะว่าแขกรับเชิญทุก อี พี อ่ะโห ต้องบอกเลยว่าขอบคุณที่เขามาออกให้อ่ะมากๆเลยนะคะอ่ะครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเอ่อเฟิร์นโนโอมากาเสะหรือว่าจะเป็นเอ่อก็คนมันรัก หรือว่าจะเป็น vlog อะไรต่างๆนะคะ ก็ติดตามให้ดีๆนะคะ อ่ะ ขออีกครั้งแล้วกัน กดไลค์ กด Subscribe กับช่องเขาด้วยนะ ไปแล้วจ้ะ เจอกันครั้งหน้า บาย